เครื่องยนต์ใหม่ Golden Bow G110 นะคะ ขอบคุณคุณพ่อจากอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะคะ เดินทางมารับเครื่องยนต์ใหม่แกะกล่องนะคะ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 23,500 บาทนะคะ เป็นโฉมนี้นะคะ Golden Bow 110 เรามีประกันให้ 1 ปีนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สอบถามโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0817682479 นะคะ หรือจะทักมาที่เพจ Facebook ร้านนะคะ พิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้า ปัก GPS ก็พิมพ์มาว่าร้านสมคิดการค้านะคะ ก็จะขึ้น ปักหมุดไว้ให้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Golden Bow ใหม่นะคะ G110 นะคะ หน้าตาก็มีหลายโฉมหลายเวอร์ชั่นนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นโฉมเดิมนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ลูกค้าบอกว่าใช้ทนดีนะคะ ก็ชอบโฉมนี้รับโฉมนี้ไปเลยนะคะ เราประกันให้นะคะ ทุกตัวนะคะ ร้านสมคิดการค้า สินค้าเรามีประกันให้ทุกตัวเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ประกัน 1 ปีเต็มจากบริษัท Golden Bow นะคะ ตัวนี้ก็เติมน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะ รับนะคะไป เดี๋ยวดูบรรยากาศหน้าร้านนะคะ เลือกเลย ลูกค้า เรามีขุบเดินตามด้วยนะคะขุบเดินตาม ตัวนี้คุณพ่อ เลือกขุบแบบตรงนะคะ แล้วก็มีคาดหนึ่งตัวนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่อุดหนุนร้านเราค่ะร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์สอบถามราคาสนใจอะไรตัวไหนก็ทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ